สีชมพู ชุดก็คือสีชมพู
Hola สวัสดีค่ะ
Hola.
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวใจกลางเมืองเลยนะคะ ใจกลางเมืองมาดริดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าถนนแกรนเบียนะคะ แล้วก็เราอยู่ตรงพลาซ่ากายาวเนาะ
Sí, estamos en la Plaza Callao, esquina con Gran Vía, ha abierto la tienda más grande de Primor.
ก็อย่างที่พี่เป้บอกไปนะคะว่าเราจะมาที่ร้าน Primor นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายน้ำหอมด้วยนะคะ เห็นข้างหลังนี่เลยนี่ทำไมร้านนี้มีความพิเศษนะคะ ก็เพราะว่า Primor นะคะเป็นร้านเครื่องสำอางนะคะ ที่แบบสาวๆที่มาดริดเนี่ยค่ะชื่นชอบแล้วก็นิยมเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากเซฟโฟร่าแล้วนะคะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นนะคะ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยจะมีหลายสาขามากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เราพามาสาขานี้นะคะ เพราะว่าเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดเมื่อประมาณคริสต์มาสเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสาขาที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งมาก ๆเลยนะคะก็
ไม่น่ารัก
<laughs> น่ารัก
โอเค
<laughs> พี่เป้ไม่ชอบความน่ารักฟรุ้งฟริ้งนะคะ โอเคนะคะ ที่เราพามาสาขานี้นะคะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ ข้างในเขาตกแต่งอย่างน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ มันจะน่ารักฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันเดี๋ยวนี้เลยล่ะค่ะ
Primor เป็นร้านขายเครื่องสำอางและน้ำหอมที่มีอายุเกือบ 70 ปีแล้วนะคะ เพราะเปิดกิจการมาตั้งแต่ปี 1953 จนถึงปัจจุบัน มีสาขาทั่วทั้งประเทศสเปนและโปรตุเกสมากกว่า 150 สาขา มีทั้งแบบเป็นร้านตั้งอยู่บนถนนเดี่ยวๆ และแบบเป็นร้านอยู่ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งสาขาแกรนเบียที่เราพามาชมนี้ ตั้งอยู่ชั้นล่างของอาคารเก่าแก่ที่มีชื่อว่าลาอาดริอาติกาที่สร้างเมื่อปี 1928 โดยร้าน Primor ได้จับจองพื้นที่ขนาด 1,500 ตารางเมตรของอาคารนี้ เพื่อขายเครื่องสำอาง น้ำหอม และผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนต่างๆของร่างกาย รวมถึงยังมีในส่วนของบาร์เครื่องดื่ม ร้านทำผม โซนทำเล็บ และมุมพักผ่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งเราต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่า คลิปนี้เราไม่เน้นถ่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ เพราะที่นี่มีเยอะมากๆ แทบจะทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้ ที่เราอยากจะเน้นก็คือการออกแบบตกแต่งของร้าน ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ที่ทำให้ดินแดนแห่งความงามสาขานี้แตกต่างจากสาขาอื่นค่ะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can't do without it. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. I'm not your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. 'Cause I know, I know, I know you love the attention. But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guessing, yeah. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, slow in motion. I need more. I'm not your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine. So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. I'm not your Girl, ordinary girl, ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl, no. What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can't do without it. Tell me what's the move.
ที่นี่สวยงามมากๆ น่ารักมุ้งมิ้งมากๆ เห็นไหม มีหมอนด้วยนะคะ เอาไว้แบบว่า ให้กอดให้ถ่ายรูปได้เนอะก็คือจริงๆตรงส่วนนี้นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะคะ ก็สำหรับส่วนมากเนาะก็จะเป็นแบบคนที่แบบว่าต้องมารอใครที่ซื้อของนานๆเนี่ยเขาก็จะให้มานั่งมุมนี้บริเวณนี้ได้นะคะ ก็แต่ส่วนมากก็จะเป็นสาวๆนะคะ ที่จะมาถ่ายรูปเพราะว่ามันสวยมันมุ้งมิ้งจริงๆค่ะเห็นไหมขนๆเนี่ยและที่นั่นก็เป็นขนๆสีชมพูเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตกแต่งสวยงามมากนะคะ ก็เป็นกระจกเนาะแล้วก็มีไฟเนาะมันก็สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ตรงนี้นะคะจะมีแบบว่าคนมาตลอดเวลาเลยนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ค่ะ
Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move. I can't do this anymore, need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. I'm not your ordinary girl.
ก็ถ้าเกิดใครมาเมืองมาดริดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ Primor สาขานี้นะคะ สาขาหาง่ายมากๆเลยนะคะ อยู่ถนนแกรนเบียนะคะ อยู่ตรงกาเยานะคะ ก็ขึ้นรถไฟใต้ดินเนาะสายลาย3นะคะ สถานีกาเยานะคะ ขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะต้องแวะมาให้ได้นะคะ เพราะมันน่ารักจริงๆ มุ้งมิ้งจริงๆนะคะ ครั้งหน้านะคะ เรากับพี่เป้จะพาไปเที่ยวไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย Adios.
Something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. Tell me what's the move. I can't do this.